เออ
อร่อยอร่อย
ทำไมทำไมถึงเป็นรูปนี้อ่ะแรงแรงบันดาลใจคือ
ชิมอะไรคนแล้ว
อร่อยอร่อย
เฮ้ยไบร์ทเอาไม่ใช่
รูปพี่เขา
แล้วตรงนี้อ่ะ
สวยดี ใช่
คืออันนี้มันเป็นเหมือนเฮนน่าป่ะ
มีตรงนี้ แต่รูปนี้หนูแกะเองรูปหัวใจอ่ะ
มันเป็นเฮนน่าป่ะ
ไหนไหนหัวใจ
นี่หัวใจ
เอาโบแดงแล้วชัด
ฟังไม่ค่อยได้ยินอ่ะ ได้ยินแต่ตอนหัวเราะ
เออดังมาก
เฮ้ยหัวเออ
ถึงนู่นเนี่ยเซเว่นอ่ะ
ยิ่งกว่าฟ้าวาย
จะเป็นบ้าคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมามอง
นั่นนะคะ ไปไหนอ่ะ
เอาไปไหนตรงนี้เหรอ
ไม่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 ใช่เราออกไปไหนก็ได้เราจะ
ไม่ใช่ ไม่ว่าอะไร
ขยับขยับมาทางนี้ก็ได้ค่ะ
ไม่ใช่ออกไปไหนก็ได้จะไม่ติดมาก
กว้างๆไป
คือไม่สวยไม่ใช่เหรอ
มันจะได้ยิน
โชว์ลายโชว์ลาย
ออกลายมาเลย
อาโช ตรงนั้นแหละกระดอก
เนี่ยมีกล้ามท้องไหม
ตรงนี้กระดอก
ฮะ
มีกล้ามท้องไหม
มีกล้ามท้อง
มีปะเล่นปะ
เล่น มีกล้ามท้องแล้วเนี่ย
โอ้โห
ยังยังไม่ค่อยชัด
เงยหน้าขึ้นมา
ยังไม่ชัดยังไม่ชัด
ต้องอีกสักประมาณ
เจ็บ
สามหมื่นที
สามหมื่น
ไม่ไม่ได้อย่างนั้นแบบเล่นแบบออกจริงจังเลย
โชว์
เจ็บตั้งแต่ตรงนี้เลยอ่ะ
เวทปะ
อืม
ใช่เนี่ยหนูถือเวทเงี้ยจึงอย่างนี้เลยนะ
อืม
อย่างนี้เลยอย่างนี้อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ชกมวยแล้ว
โอ้
ข้างหลังนี้ก็ได้
เลย
มือเปล่าเหรอ
นี่ ให้ให้เห็นลาย
ไอ้ยา
เออ
ดีมากดีมาก อย่าบัง
แล้วเมื่อกี้อะตรงนั้นแหละ
เฮ้ยสวยมากเลยนะ
นี่สวยมากเลยนะ
สวยมาก
เขาแกะสวยมากอ่ะเนี้ย
คือเอาเลยตรงนั้น
อันนี้เขาแกะนะ แต่หนูแกะเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่มัน
สวยมากเลยอะ
มันเป็นอะไร มันเป็นเฮนน่าหรือว่ามันเป็น
ไม่แล้วมันเอาอะไรปั๊มที่เป็นสีดำ
ตาปั๊ม
อ๋อ ตาปั๊มเลย
หมึกธรรมดาเนี่ยเหรอ
เออใช่
ทำไมไม่ฟังตอนน้องออกกำลังกาย
มันไม่ไม่ได้ยิน
โอ้ทำไมน้ำมูกจะไหลแล้วอ่ะ
อุ้ย แค่เสียงหัวเราะก็
ไหนจะช่วยไม่มีว่ะ
แสบก็หูแล้ว
มีจะช่วยบ้างมั้ง
ไปชูไหม
เหมือนไม่เหมือนจะไม่มี
แล้วใช่ไหมทุกคนอ่ะ
อ๋อมีแต่มันไม่ไม่ดีอ่ะมัน
เมื่อกี้อยู่ในห้องอ่ะ พอเสร็จ
เร็ว
เป็น
รายการอ่ะ
เร็วกว่า
เศษเศษอืม
ไปปั๊มทุกคนเลย ที่ทีมงานอ่ะ
มันดูเป็นเศษเศษ
อ้าว ไปปั๊มมันต้องขับรถออกไปนะ
เออ
พีทมุกควาย
เออนี่นี่นี่ พี่เอมี่บอกพี่อาร์ด้วยนะ
เอานี่ไง
เออ
ว่าเดี๋ยวเอากลับไปซักให้เสื้อผ้าเสื้อเนี้ยมันเข้าหัวยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอาอันใหม่
อ๋อ โอเค โอเค
เข้าหูด้วยติดหูมา
เอากระดาษไหมคะ เอากระดาษทิชชู่ไหมคะ
ต้องครบ ต้องครบแล้วพอดี
ทั้งชุดอะ
พี่ฮาจี้กับใครคะ
กลับแท็กซี่ค่ะ
เอาเหรอคะ
เห็นพี่เขาบอกว่ามีรถผ่านตลอดเพราะตอนมาพี่มารถไฟฟ้ามารถติด
อ๋อใช่ อ๋อโอเคค่ะ
บอกให้จอดก่อนนะคะ
กลับดีนะคะ
บอกพี่ทำไม
ไม่เอาไม่เอา
ขอบคุณค่ะ
ให้
คนนี้ก็จะจ้างให้พี่
ให้เราสอบ
คนนี้ก็ขับรถไฟฟ้า
เขา
คนนี้จะกลับรถไฟฟ้า
ไม่จบกับพี่พีท
ถ้าทางโอเคแล้วถึงบอกต่อไป
เออ พี่บอลจะออกมา
ไม่เอาแล้วมีเรื่อง
ไม่ แล้วเขารับ เอา
อ่ำ
เอาหน้าเอารูปอะไปให้เขาวาดแล้วแกะได้เป็น
อ่ำอ่ำ
แล้วก็ทำเป็นตะปั๊มได้
หน้านี้เหรอ
ได้หน้านี้เอาทำเดี๋ยวได้ให้พี่แกทำ
ดูดิสวย
ทำฟรีป่ะ
อันใหญ่ๆป่ะ
เนาะ เนาะ
โอ้ย
อันใหญ่ๆไหม
แหงไปฮะ
อันใหญ่ๆหรืออันเล็ก
เอาไหนไปเหรอ
ได้ทั้งอันใหญ่อันเล็กเลย เพราะแบบรีสอร์ทเขาไอ้ตัวสีฟ้าเขาก็แกะ
เอาใหม่โชว์โชว์ใหม่ อืม
ไอ้ฟ้าที่เนี่ยเคยถ่ายรูปคู่ในไอจีอะไอ้ตัวฟ้า
เพื่อนเรียกไอ้ฟ้า
อ๋อไอ้ Monster อี
เออ
โอ้ย
ไอ้ตัวอะไรนะสักอันอะ
ขี่คอง
Monster Inc ไงใช่ไหม
ตัว Monster Incorporated ใช่
เออ
เน็ตเน็ตหันเน็ตถ่ายใหม่เมื่อกี้
มันแต่มันชื่อตัวอะไรอ่ะจำไม่ได้แล้ว
จุดจุดจุดอะไรกันไหน
เออ
จริงๆก็มีนะกล้ามท้อง
เออโอ้ยโอ้ยสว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 ย
อีกรูปนะอีกรูปนะ อีกรูปนะไอเนี่ยนะนะ
ๆอย่างเยอะเลย
สวย
เปิดจะซีหน้า
เน็ตเน็ตพี่พี่พี่ช้าช้าเน็ต
นี่
เว้ย
ขอเวลา
นี่นะพี่จะต้มจากเมีย
ดีใจจัง
ไหนขอดูลายได้ไหมคะ
พี่ก็มีไลน์
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ไลน์ไอดีไลน์ไอดี
เออพี่ก็มีไลน์ไลน์
พี่พี่ก็มีไลน์
ไลน์เรนเจอร์
ลายอะไร ได้ โอ้ยน้ำมูกไหล
ไลน์
ทำไมต้องน้ำมูกไหล
เป็นหวัดอ่ะ
อ๋อนึกว่าแพ้
ในในตู้เย็นไหมตู้
ไม่เป็นหวัดเองนี่แหละ ไม่เกี่ยวกับสตูหรอก
สตูนะสตูหมู
ไม่ใช่
โอ้ย มุกควาย
ป้ามึงไปแท็กซี่กับเขาดีกว่าไหม
พี่บอกแล้วให้ฟ้าไปแท็กซี่
โชว์ใจโชว์ใจ
มีแต่ซี่โครงอ่ะ
ต้องโซนของเนส
โจ้
เงาชอบบังหน้า
ดูดิ เอาไม่เอาใหม่
บังหน้าบัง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 โอเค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 โอ้เออโอเค
แต่แต่ต้นหมูน่ารักนะ
ภาพนี้ชัดมากนิด
มองพี่พีชมองพี่พีช
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
เห็น
มองพี่พีชมองพี่พีช
เห็นหัวใจ
เห็นชัดมากเลย
เออ เออเออเออสวยสวย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อุ้ยสวยว่ะ
งวดนี้งวดนี้เน็ต
เฮ้ยมีตั้งแปดตัว
ยังไม่ฝัน
มึงมึงซื้อเองเถอะไอ้เหี้ยเสี่ยง
เฮ้ยเขาวที่แล้วถูกบ้าถูกเป๊ะๆเลย
อุ้ยเน็ตหกตัวเลยนะเว้ยเก้าห้า
ก็ตอนนี้กูกลัว โดนหาไปรับของโจร
เน็ตเน็ต
อะไรอ่ะ
อ้าวที่มันจะไอ้นั่นหายไง
ทิ้งทิชชู่ก่อนทิ้งทิชชู่ก่อน หายไปเอ้ยเจอแล้วที่จังหวัดเลย
ไม่เจอไม่หมดเจอนิดเดียว
ปากก่อนค่ะ
ให้ก็ได้นะ
ไกลไป
ไกลไป
โอ้เห็นหมดเลยอ่ะ
อย่าอย่าทำว่า
เจ็ดเลย
ซี่โครงทุกซี่อ่ะ
เวอร์ชันไหนเกาหลี
หัว
ถ้าซ้ำไปกลัวหัวหน้าด่า
หัวใจทุกดวง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะอุ้ยลูกแม่
อุ้ยโทษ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 จ้ะ คือฟ้าไข่ หน้ามืดอ่ะทำไมหน้ามืดวะ ดมยาดมไหม
อ้วกเถอะ
ไม่ได้จำไป
วาย
นึกถึงบ้านเลยอ่ะ
หน้ามืดดมยาดม
พอจามมาตัวตำบลอ่ะ รู้เลยบ้านไหนจามเนี่ย
เนี่ยน้องที่มาคราวที่แล้วเนี่ยรู้จักป่ะที่เรียนมาที่แข่งรถอ่ะ
นับจัง
ไม่รู้จัก
น่าจะปีเดียวกันไหม
เขาต้องเป็นรุ่นน้องเน็ตดิ
ใช่ อยู่คนละคณะไม่เคยเห็นกันหรอก
ปีเดียวกัน
ปีเดียวกันแต่เป็นรุ่นน้อง
ปีเดียวกันเหรอ
ปีเดียวกันแต่เป็นรุ่น
ซูมดิ
วันนี้ไม่ค่อยได้ไปไง
น้อง
ซูมกับมือ
ไอโฟนอ่ะซูม่ดิ
ไม ถึงไปก็ไม่เจอกันหรอกคนละคณะ
รังสิตออกจะใหญ่
แต่ตรงไหนวะ
เออ
ขนาดคณะเดียวกันยังไม่เจอกันเลย
ของพี่ต้องซูมอย่างนี้
เออเห็นไหม
อย่าซูมแบบนั้นนะ
ไอ้ฟ้าเดินแป๊บเดียวก็ทั่วแล้ว
ถ้าพี่ซูมอย่างนี้เนี่ยก็ซูมมาอย่างนี้ของพี่อ่ะ
ที่เขาจัดลำดับ
เนสุมา
เออ
ไอ
ถ้าพี่จะซูมพี่ต้องซูมเข้าไปแล้วเนี้ซูมมา
เด็กที่หน้าตาดีอ่ะ รังสิตได้ที่สองเว้ย
มันไม่มีอ่ะ
แฟลชมันช้าช้า
อย่าเพิ่งแต่ก่อนเนี่ยก็คิดนะ
ว่า
ไม่พอตอนอยู่ขอนแก่นอะพอเขาบอกว่าเด็กรังสิตหน้าตาดีหน้าตา
ว่ามันดีเหรอ
ไอ้นั่นคือรูปปากใช่ไหม
ดี
เออคิดไหมคิดไหมว่า
ใช่ไหม
คิดตอนนี้อยู่
แล้วแล้ว
เอา
ขอนแก่นอะ
ตอนเข้าไปอยู่จริง
คือเลยเลือกที่จะมีรังสิต
ไม่
วันนี้สงสัยเจอแต่
ไม่เจอเลย
เห็นไหม
รูปปาก
เห็นไหม
มันเหมือนไม่
เราทำไมจะต้องเบียดกัน
ทำไมจะต้องมี ไม่
ไม่นะ
มันมีแต่ไม่เจอ
คือเบียดพี่เนสเราเรียงเบียดกัน
ไม่อันดับหนึ่งเอแบกอยู่แล้ว
ใช่คือพีทน่ะยังว่าทำไม
แล้วอันดับหนึ่งของอะไรคะ
อันดับหนึ่งมกรุงเทพแต่จริงทำไมเอแบกอะ แซงรังสิตได้ยังไง
เฮ้ย ไม่ไม่มอกรุงเทพ
ไม่แต่มากรุงเทพโอเค
เอแบกอะแพ้เพราะว่าจมูกปลอมครึ่งมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
บ้า
เห็นไหมของ นี่แหละรังสิตของจริง
แม่ให้มาเว้ย
แม่มาหมื่นห้า
แม่ให้มาหมื่นห้า
ตอกเองหมื่นสาม
ที่เหลือทำอะไร
ไม่จริงๆนะถ้าเทียบแล้วศัลยกรรมอะรังสิตน้อยกว่า A แบกกับมกรุงเทพเดี๋ยวว่ามกรุงเทพอะเยอะกว่า
เออต้องน้อยกว่าต้องน้อยกว่า
ก็
A แบกอีก
รังสิต